ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะมาในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามกันบ้างนะคะหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้านะคะนั่นก็คืออุตสาหกรรมด้านการส่งออกนะคะการค้าขายดูไม่คล่องเหมือนเดิมแล้วค่ะดังนั้นนะคะผู้ประกอบการได้รับผลกระทบแน่นอนวันนี้ก็เลยมีมาตรการที่มาใช้เป็นพิเศษเลยจากทางด้านของ
ครับผม
EXIM Bank มาฝากกันอืม
ใช่ครับที่เมื่อวานเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วแต่วันนี้เรามาคุยเองเลยดีกว่านะครับอยู่กับคุณพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนาครับกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า
ใช่ค่ะ
EXIM Bank ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแชร์คุณแพรและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้ยินดีมากๆเลยที่คุณพิสิทธิ์เนี่ยมาให้กำลังใจมาให้ข่าวเองแบบนี้กับคุณผู้ชมนะครับอยากให้คุณพิสิทธิ์ให้ความมั่นใจหน่อยสิครับว่าสำหรับลูกค้าของ
ค่ะ
EXIM Bank ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของ COVID-19 เนี่ยตอนนี้ EXIM Bank เรามีมาตรการมีแนวนโยบายจะเข้ามาช่วยเหลือลูกค้าของเรายังไงบ้างครับ
ครับเอ่อของเราเนี่ยมาตรการในการช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยเอ่อเราดำเนินการไปหลายเรื่องนะครับ
ครับผม
เอ่อเริ่มแรกตั้งแต่เนื่องจากว่าลูกค้าที่มีการส่งออกเนี่ยเอ่อได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเอ่อตอนที่มีสงครามการค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในช่วงแรกนะครับเอ่อและพอมาโดนโควิดอีกทีหนึ่งนะครับก็โดนไปซ้ำสองนะครับเราก็เลย
ค่ะ
ติดต่อ มีการออกมาตรการนะครับ ให้เสนอ ในการพักเงินต้นและดอกเบี้ยมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
อืม
เป็นระยะเวลาอย่างน้อยหกเดือนนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละรายนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เราดำเนินการออกมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าคงไม่รอทางการเพราะเนื่องจากลูกค้าเดือดร้อนมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็เราได้มีมาตรการในการช่วยเหลือโดยการที่ เราสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อเนี่ย ติดต่อสอบถามลูกค้าไปทุกรายนะครับขอย้ำเลยว่าเรามีการให้ติดต่อลูกค้าทุกรายนะครับเพื่อสอบถามความต้องการว่าเดือดร้อนอยากจะพักเงินต้นหรือดอกเบี้ยหรือไม่
ค่ะ
นะครับซึ่งเราให้ยืดไปได้ถึงหกเดือนเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย จะบอกว่าลูกค้าจะชำระได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ลูกค้าก็หน้ามืดอยู่นะครับขออภัยที่จะต้องเรียกว่าหน้ามืดเพราะว่าไม่รู้ว่าเออจะชำระได้ยังไงก็เลยบอกเอาอย่างนี้ขอให้เขาได้ยืดไปก่อนหกเดือนจะได้ไปตั้งหลักพอหลังจากที่
ค่ะ
สภาวะมันเริ่มกลับมาปกติค่อยมาคุยกันเรื่องแผนการชำระเงินจะดีกว่านะครับเป็นการช่วยผ่อนคลายลูกค้าไป
ค่ะ
นะครับนั่นนั่นคือมาตรการอันแรกนะครับอันที่สองก็คือว่าเราก็
ค่ะ
ขยายเวลาในการ รับประกันการส่งออกนะครับปกติเนี่ยลูกค้าเวลาส่งออกไปแล้วปรากฏว่า ทางฝั่งโน้นเนี่ยเขายังไม่จ่ายเงินนะครับ พอไม่จ่ายเงินปุ๊บไม่รู้จะทำไงของก็ไม่รับด้วยบางทีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยให้ยืดไปกรณีที่มีการ มารับประกันเรื่องมาซื้อเรื่องการประกันการส่งออกนะครับก็ปกติเนี่ยเราให้เก้าสิบวันตอนนี้เราก็ยืดไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือหกเดือนเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับนั่นคือมาตรการที่เราออกไปในช่วงแรกๆนะครับ
ค่ะ
พร้อมกันนั้นเนี่ยลูกค้าทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากว่าเราช่วยลูกค้าที่ โดนผลกระทบแล้วเราก็อยากให้รางวัลกับ ลูกค้าที่มีผลประกอบการที่ดีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้มีการลดดอกเบี้ย สำหรับลูกค้ารายย่อยโดยเฉพาะดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ที่เป็นลูกค้ากลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยเราลดลงมาเหลือดอกเบี้ยถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในรายที่ยังปกติอยู่ซึ่งก็ซึ่งก็ได้รับผลกระทบนะครับอันนั้นเป็นมาตรการที่เราช่วยเหลือไปนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็เป็นมาตรการที่ทางการออกมาช่วยเสริมนะครับอย่างเช่น หลังสุดเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้เสนอคณะรัฐมนตรีโดยการที่เสนอให้มีการให้เงินกู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยในภาวะซึ่งเดือดร้อนนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ย จะให้แบงก์พาณิชย์ไปปล่อยใหม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้านะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยออก พระราชกำหนดขึ้นมานะครับเสนอคณะรัฐมนตรีให้มีการ สามารถที่จะช่วยเหลือและก็ชดเชยกับธนาคารพาณิชย์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ธนาคารเนี่ยจะได้มีความมั่นใจในการช่วยกันปล่อยกู้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อนะครับไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะครับก็จะให้กู้ได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสองนะครับโดยให้กู้เนี่ยเพิ่มเติมได้นะครับในวงเงินไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่มีห้าร้อยล้านบาทเนี่ยก็คือสูงสุดไม่เกินร้อยล้านบาทนะครับ โดยหกเดือนแรกเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ารัฐจะชดเชยให้นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย เดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้จะเป็นมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการเงินเข้าไปหมุนเพื่อเสริมสภาพคล่องจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ช่วยเหลืออย่างครอบคลุมเลยนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ บางคนที่อาจจะยังไม่ได้เข้าข่ายเป็นลูกค้าของธนาคาร อยากจะได้รับบริการแบบนี้บ้าง จะต้องดูแลหรือว่าติดต่อยังไงบ้างคะ
ครับก็ยินดีนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่
ค่ะ
ธนาคารนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรของธนาคารเนี่ยก็เปิดดูได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ เอ็กซิม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าติดต่อที่สาขาของธนาคารทุกแห่งนะครับหรือจะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่งเจ็ด สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ต่อสามห้าหนึ่งศูนย์ถึงสามห้าหนึ่งสองครับ
อืมครับผม
อันนี้เนี่ยเรา ยินดีช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกค้าที่มีการส่งออกเพราะว่าเป็นบทบาทของ Exim Bank ที่มีหน้าที่ต้องช่วยผู้ประกอบการ
ครับ
ทางด้านการส่งออกอยู่แล้วครับ
ครับผมรอบนี้เราจะเห็นชัดเลยว่ามาตรการนี้ก็จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มสำหรับลูกค้าที่มีการซื้อเรื่องของประกันการส่งออกเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อยากให้คุณพิสิทธิ์พูดให้ฟังหน่อยสิครับว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าหรือประโยชน์ของประกันการส่งออกมากนักแต่วันนี้ถ้าได้ซื้อไว้เชื่อว่าจะทำให้ได้ใช้ด้วยนะครับจริงๆแล้วพวกประกันการส่งออกจริงมีผลมีประโยชน์ยังไงกับลูกค้าแล้วก็ควรจะต้องมีการซื้อเอาไว้ด้วยไหมครับ
อืม อืม ได้ใช้อ้อ ค่ะ
ครับปกติเนี่ยเอ่ออันเนี้ยเป็นข้อผมจะเรียกว่าเป็นข้อพฤติกรรมของผู้ประกอบการเอ่อเอ่อส่งออกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม อี นะครับผมจะเรียกเรียกว่าขี้เหนียว
ครับ
นะครับเพราะว่าเอ่อมองเห็นว่าการประกันการส่งออกเนี่ยไม่มีความจำเป็นเพราะว่าคู่ค้าตัวเองเนี่ยอาจจะมีเคยค้าขายกันมาอยู่แล้วนะครับก็เลยเห็นว่าเอ๊ะไม่จำเป็นหรอกเขาคงไม่เบี้ยวหรอก แต่ท่านเอ่อถ้าเกิดว่าท่านโดนเบี้ยวไปหนึ่งครั้งนะครับจะมีผลกระทบกับเอ่อ เอ่อผลกระทบกับการตารางการชำระเงินของท่านเลยนะครับแล้วก็จะทำให้กระแสเงินสดของท่านสะดุด โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยท่านมีโอกาสล้มไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ได้แพงนะครับเอ่อเพียงแค่ว่าเอ่อแล้วแต่ปริมาณแล้วก็ความถี่แล้วก็ความน่าเชื่อถือของลูกค้าท่านนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำสุดเนี่ยเราเคยคิดบางรายแค่ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับของวอลุ่มที่ท่านส่งออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพียงแค่ว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้ากำไรท่านมีพอเนี่ยท่านแบ่งจ่ายมาเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นการช่วยเหลือในการป้องกันความเสี่ยงในการกรณีที่ท่านส่งออกไปแล้วไม่ได้รับการชำระนะครับหรือว่าส่งออกไปแล้ว
อืม
บางอย่างลูกค้าฝั่งโน้นเกิดเขาเบี้ยวขึ้นมาเนี่ย
อืมครับผม
ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดในการที่จะต้องเอาของไปขายต่ออะไรทั้งหลายนะครับ
อือฮึ ครับผม ครับ
อันนี้เป็นมาตรการที่เราเองอ่ะเฉพาะ Exim Bank เนี่ยเป็นแบงก์เดียวในประเทศไทยที่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการประกันการส่งออก
ครับ ครับผม
ให้กับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะครับ
ครับผมยิ่งสถานการณ์แบบนี้ยิ่งไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่คุณพิสิทธิ์บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ใน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี หลายๆท่านอาจจะรู้สึกอยากจะประหยัดละแต่ว่าวันนี้เห็นละว่าถ้าใครซื้อเอาไว้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับเราไว้ใจคู่ค้าเราตอนนี้ก็ไม่ได้นะไม่รู้ว่าเงินของเขาที่นู่นเนี่ยติดขัดหรือว่ามีปัญหาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะส่งออกทั้งทีเนี่ยก็ซื้อประกันการส่งออกเอาไว้หน่อยเพราะมันไม่ได้แพงอะไรเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะนะคะ
ครับ
เอาย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ โทรไปนะคะ ติดต่อสอบถามกันได้ ศูนย์สองหกหนึ่งเจ็ จ็ด สอง หนึ่ง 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 ต่อ สามห้าหนึ่งศูนย์ถึงสอง นะคะ ในขณะที่เข้าไปคลิกไลค์นะคะที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ Exim Bank of Thailand หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซิม ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าไปตามสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยแหละค่ะ ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยอืม
ใช่ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ MoneyDaily ในวันนี้นะครับ เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ